อ่ะแม่แพรวค่ะ วันนี้มาหมอลำ festival
หมอลำ festival มาสองรอบแล้วแต่ว่าปีนี้มามาปีมาเป็นครั้งแรก แต่ว่า รอบแรกนะมาหาท่านว่านะคะ วันนี้ก็มาเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยนะคะของปีนี้
มีนาแม่ หนึ่งมี
โอ้ยหนึ่งมีนาตายตายตายลงมือลงเว้นหนึ่งมีนาค่ะ ก็เป็นอ่า คือเขาจัดงานอยู่แล้ว คือเขาจะจัดเรื่อยๆ มีหมอลำมี อ่าลูกทุ่งวาไรตี้หมอลำใหญ่หมอลำหน่อยคือจะมาตลอดเลย แล้วก็จะมีมหกรรมสินค้าราคาถูกด้วยนะฮะก็อยากแบบเชิญชวนพี่น้องมา เดินจับจ่ายใช้สอย มีของเล่นผ้าลูกผ้าเต่ามายาง อ่าซื้อของแล้วก็เล่นของเล่นได้เลยนะคะ ของสินค้าราคาถูกเยอะมาก อืม
แสดงว่ากระแสดี feedback ดีมันก็เลยได้มีครั้งที่สองของแม่ใช่ไหมคะแม่
ค่ะก็คือ เอฟ ซี ก็ให้ให้การตอบรับดีแล้วก็คือ ผู้จัดเขาก็ให้ความเชื่อมั่นในตัวในตัวของทีมงานด้วยใช่
ก็จะอยากให้แม่เชิญชวนให้แบบคนมาที่นี่หน่อยที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่
อ่าหมอลำ festival นะคะ ที่สนามสนามทูปะเตมี เขตดอนเมือง ปากทางลำลูกกานะคะไปง่ายมากง่ายสะดวกสบายเลยพี่น้องคะคือเป็นแหล่งชุมชนอ่าที่แบบใครผ่านไปมา ถ้าบอกว่าสนามทูปะเตมีคุณจะรู้เลยนะคะ ก็เชิญชวนให้ทุกคนมากินชอบเที่ยวหรือว่าชมคอนเสิร์ตหมอลองหมอลำต้องมาที่นี่นะคะ สนามทูปะเตมีดอนเมืองนะคะ
อ่ะแม่ตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วคะปีนี้เต็มยัง
อ่าตอนนี้งานก็คือยาวเลยค่ะ มันก็จะมีจองตั้งแต่ ปีนี้ก็ยาวไปจนถึงสิ้นปี แล้วก็มีทั้งเมืองนอกหลายประเทศ แล้วก็ปีหน้ากะปีหกเก้าก็มีจอง
โอ้
จองข้ามปีอ่าปีหกศูนย์ก็มีจองมาฮะ ไม่ใช่สิเจ็ดศูนย์อ่าใช่ใช่
เจ็ดศูนย์ ก็คือแบบปังแบบปังมากเลยหลังจากนี้ก็คือแบบทยอยแบบทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวก็คือ แต่เราก็อยากพักก็จะมีช่วงที่แบบว่าเรางดงด
งดรับงาน
ใช่ช่วงซึ่งแพรวก็ทำงานมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดปีเนาะสิบเอ็ดปี ก็มาลุยๆแบบเต็มที่เลยหลังจากอายุสิบหกอ่าสิบหกปีก็ยาวมาเลยทำงานมาตลอดทั้งเรียนทั้งทำงาน คือเรามองว่า เราอยากมีเวลาพักบ้าง เดือนหนึ่งคือ ก็จะรับประมาณยี่สิบกว่างานค่ะเราจะมี limit รับที่ยี่สิบกว่างาน มันก็จะมีช่วงที่เราแบบพักบ้างเบรกบ้างใช่
ได้รีแลกซ์บ้าง
แล้วก็ทีมงานทุกคน ทุกคนก็แบบอยากพักอะไรอย่างเงี้ยบอสขอเวลาพักหน่อยนะ ไปทำธุระสักเดือนละสี่ห้าวันหกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปใช่
อันนี้คือเราจัดตารางงานเรียบร้อยหรือยังคะสำหรับปีนี้แม่
จัดตารางงานเรียบร้อยค่ะ ว่าเดือนนี้รับกี่งานเดือนต่อไปเราจะไป อ่าเมืองนอกวันที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็จัดการจัดจัดการวางแผนงานอ่าในระหว่างที่เราไปเมืองนอก
ค่ะ
ไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศ แล้วทีมงานที่อยู่บ้านอ่ะ จะให้เขาทำอะไรบ้างอ่าหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
เห็นล่าสุดแม่เพิ่งแชร์คิวงานของเดือนมีนาคม บอกว่าไม่ต้องตกใจนะ
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่างดรับงานเดี๋ยวจะมีอะไรตื่นเต้น มันคือยังไงแม่
คือตอนนี้แฟนคลับเขาจับตามองในเรื่องของคู่จิ้นกับน้องซันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะมีโปรเจกต์อย่างเช่น เอ่ออยากให้ทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรารับงานเต็มเต็มเลยอ่ะแพรวกับซันก็จะไม่มีเวลาทำกิจกรรม แฟนคลับเขาอยากเห็นในมุมที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตบนเวที เขาอยากเห็นมุมอื่นบ้างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันที่ว่างนะแพรวก็เลยแบบงดรับงานไว้ไว้เผื่อทำกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นอาจจะทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับ อาจจะไป อาจจะอาจเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ มี
fan meet เหรอ
อารมณ์ fan meet ไหมแม่
เหมือนเหมือนแฟนมิตแต่ไม่ก็ก็ก็ไม่ใช่อาจจะพาแฟนคลับ
ไปเที่ยว
เที่ยวหรือว่าทำบุญอะไรอย่างนี้ใช่มันมันก็มีหลายโปรเจกต์ที่เราคิดไว้แต่มันมันยังไม่มีเวลาได้ทำเพราะเราไปคอนเสิร์ตทุกๆวันอย่างเงี้ยสมมติว่าอุ้ยวันนี้พรุ่งนี้เราถ่ายอันนี้ดีกว่าไหมแต่กว่าจะตื่นกันก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยมาถึงงานก็ต้องห้าหกโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วันหนึ่งก็ผ่านไปเร็วมากเออใช่
มันก็เลยไม่มีเวลาได้พักไม่ได้มีเวลาคิดโปรเจกต์อะไรเลย
ใช่แต่ก็โปรเจกต์เยอะมากแต่ทำไม่ทันตอนนี้ทำไม่ทันแล้วแฟนคลับก็ให้การตอบรับดีมากอันนี้เราก็ดีใจทั้งเรื่องของคอนเสิร์ตลำซิ่งแล้วก็ในเรื่องของซีรีส์ที่กำลังจะออกเป็นหนังสั้นที่เราถ่ายไว้แล้วแต่รอตัดต่อแล้วก็รอเพลงประกอบหนังสั้นอยู่แล้วก็มี อี พี ที่จะไปเล่นลิเกที่ชัยนาทอีกอ่าเหมือนตอนนี้มันสองทางทั้งลิเกด้วยทั้งลำซิ่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แม่แล้วอย่างลิเกอย่างเงี้ยเราซึมซับยังไงบ้างเราเป็นหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
มันมันก็ยากสำหรับเราแต่มันก็ไม่น่าจะไม่เกินความสามารถเราอาจจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็พยายามทำให้ให้ดีที่สุดแต่แฟนคลับก็เข้าใจว่าสำสำเนียงสำเนียงคนอีสานเนาะ จะให้ไปแบบหวานคือลิเกอย่างเสียมันก็บ่ได้แต่เราก็พยายามที่จะ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่แฟนคลับก็
แฟนคลับชอบนะ
ชอบชอบ มันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราแสดงลิเกแต่ว่ามันก็เป็นตัวเราอ่ะเออสนุกดีค่ะสนุกดี
ดูเหมือนว่าแบบโปรเจกต์แล้วงานก็เยอะมากเลยพอแบบเรามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกับซันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแม่
ใช่ค่ะโปรเจกต์งานเยอะมากแล้วแบบเหมือนเราเปิดด้อมอย่างงี้ใช่ไหมพอตื่นเช้ามาปุ๊บ เรามาเปิดโทรศัพท์เนี่ยเห็นแล้วในด้อมเนี่ย ก็จะมี มันมีแต่แบบพลังบวกมีแต่ความน่ารักอ่ะในในด้อมอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เราเหนื่อยเราอาจจะตื่นสายหน่อยอะไรเงี้ยแล้วตื่นขึ้นมา พระเอกทำอะไรอยู่นะนางเอกทำอะไรอยู่ทำไมไม่ไลฟ์สดเลยอะไรเงี้ยเราเราก็เลยมานั่งคิดอุ้ยนี่เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของแฟนคลับ อ่ากลุ่มกลุ่มนี้ไปแล้วนะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนมันมันจะกลายเป็นว่าเราตื่นขึ้นมา แฟนคลับอ่ะกลายเป็นคนในครอบครัวเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แม่เคยคิดว่าเราอายุเท่านี้แล้วเราจะกลับมามีคู่จิ้นมีแบบเป็น
เฮ้อ
feel น่ารักสดใส
มีด้อมอะไรอย่างเงี้ยแม่
แหมอายุเท่านี้แหม ยังค่ะยังไม่สี่สิบเนาะ
เออ
เออ อ่ะปีนี้สามเจ็ดนะคะ แล้วแบบพี่สาวมีมีพูดด้วยนะอะไรจะมามาคู่จิ้นอะไรตอนอายุแบบลูกสองแล้วก็อายุสามสิบเจ็ด เราก็นั่งงงๆว่าเอมันจะมามีคู่จิ้นอะไรที่ผ่านมาเราไม่เคยมามีแบบมานั่งจิ้นมาอะไร
มีอะไร
ใช่ทั้งที่เราลูกสองแล้วเราคิดว่าเราเลยวัยนั้นไปแล้ว แต่อยู่ดีมันมันมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวและเราไม่ได้คิด เราไม่ได้คิดหรือวางแผนว่าจะให้มันเป็นจิ้น แต่มันเป็นโดยความธรรมชาติ ใช่ อืม
เรียกว่าด้อมก็คือพลังบวกของแม่ในทุกๆวัน
ใช่เขาทุกคนน่ารักมาก ไม่มีอะไรที่เป็นลบเลยในด้อมอย่างเงี้ย สมมติว่าเขาจะโพสต์อะไรเนี่ยเขาจะกลั่นกรอง เออ ถ้าใครที่แบบว่าเอาเรื่องดราม่าเข้ามาในกลุ่มอย่างเงี้ยเขาก็จะลบออกไม่ให้มีเลยอะไรเงี้ยตื่นขึ้นมาคือเราทุกวันนี้มันก็ happy อะมีความสุขอะเออ
แม่ดูเหมือนคนแบบมีความรักเนาะแบบหน้าตาแบบสดใส
รักสิรักทุกคนเลย
อ่าจริงหรือเปล่า
<laughs> อย่ามาแซวฉัน
ไม่เหมือนหลายคนก็จับตาเนาะเอ๊ะสรุปคู่จิ้นหรือยังไง
หรือคู่จริงอะไรยังไงแม่
<laughs> เออ มาตอนนี้ก็จิ้นไปก่อนเนาะอ่ะอันนี้ก็คือ
ความสัมพันธ์
เรามีความสุขกับการทำงาน เอาตรงๆนะแพรไม่ได้มั่นใจ แพรไม่ได้มั่นใจใคร เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่มีอะไรที่แน่นอน มันไม่มีอะไรที่ไม่แบบบางทีมันไม่ได้จีรังยั่งยืน แต่ถ้ามันมันดีก็ดีไป แต่ในฐานะที่เราเป็นแม่ลูกสองเราอยากดูนานๆอ่ะนะตอนนี้มันโอเคแหละ มันดีแหละ แต่อนาคตเราไม่รู้เราก็อยากเอาอยู่อยู่อย่างนี้ดีกว่า อยู่แบบนี้แหละ ให้กำลังใจกันอย่างซันเขาก็น่ารัก อ่าทำงานช่วยกันมีโปรเจกต์ดีๆทำทำร่วมกันอย่างเงี้ย และทุกอย่างคือเราจอยกัน เราได้ผลประโยชน์ น้องได้ผลประโยชน์ และแฟนคลับก็ happy มีความสุข อย่างเงี้ย แล้วครอบครัวเราก็ไม่ได้มีปัญหาอ่าครอบครัวของน้องก็ไม่มีปัญหา happy คือทุกอย่างมันมันลงตัว แต่ในเรื่องของว่าเรื่องความรักจะจะจริงหรือเปล่านะจะอะไรอย่างเงี้ยแค่ว่าให้มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่า ซึ่งเราก็ยอมรับว่าเราก็ยังมีกำแพงในในส่วนที่เราเป็นแม่ของลูกอยู่ เราอยากดูนานๆ ดูไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ
แม่แบบกลัวไหมกลัวแบบว่าเอ้ยคนแบบเขาเรียกว่าอยากจะให้คนที่รับเราได้ในทุกๆอย่างที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ากลัวแพรวแพรไม่กลัวนะ เพราะว่าไม่กลัวอะไรแล้วในโลกใบนี้ มันมันรับอะไรมาทั้งทางด้านบวกด้านลบมาเยอะแยะมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเข้ามาเนี่ย เราพร้อมตั้งรับได้เสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอนาคตเราจะเสียใจหรือว่าเราจะ happy มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ มันไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่ณตอนนี้ยอมรับว่าเรา happy มากๆกับการทำงาน ใช่ค่ะ แล้วก็จิ้นอะไรอย่างเงี้ยมีเออมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรไป แต่เรื่องอนาคตเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
นะวันนี้แบบว่า happy มีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แม่เรื่องที่ผ่านมามันเกี่ยวไหมที่ทำให้แม่แบบมีกำแพงสูงมากขนาดเนี้ย
มีกำแพงสูงไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันตอนนี้อย่างเดียวเลยคือแพรอยากแพรอยากให้แบบเรื่องเรื่องลูกดีกว่าแพรโฟกัสที่เรื่องลูกมากกว่าถามว่าตัวเองอ่ะเราผ่านความรักผิดหวังมาเยอะแยะมากมายแต่เราไม่อยากให้ครอบครัวซึ่งมันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนนะเช่นลูกเราอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้
ประสบการณ์
ต้องแบบสมมุติว่าเรามีใครสักคนอย่างเงี้ย สมมุติว่าอ่ะมีใครสักคนเข้ามาเปิดตัวคบกัน แล้วก็เลิกลา อะไรเงี้ย เราไม่อยากให้มันมีประเด็นอย่างนั้นเกิดขึ้น ซึ่งแพรวพราวทำอะไรมันก็เป็นประเด็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างนี้แหละแพรว่ามีความสุข ถามว่าที่ผ่านมามัน มัน มันเกี่ยวไหม มันก็มีส่วน เพราะว่าเราก็อ่าอย่างเงี้ย มีลูกมากกว่า เราโฟกัสลูกมากกว่า
ณวัน ณวันนี้เรามีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีสถานะก็ได้
ใช่ค่ะ เราไม่ต้องมีสถานะ เรามีอย่างนี้แหละดีแล้ว ดีแล้ว ใช่ค่ะ ดีแล้ว แฟนคลับก็ happy มันก็จะมีทั้งคนเชียร์ เชียร์อยากให้มีแฟน สอง ไม่เชียร์ สาม จิ้นแบบนี้แหละดีแล้ว อ่า มันก็จะมีสาม แต่สำหรับแพรก็คิดว่า ณ ตอนนี้โอเคแล้ว อ่าใช่
เขาดูแบบว่าน้องซันเองเขาก็ดูแบบปกป้องเราเนาะไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรเขาก็จะออกตัวแบบรับแทนเรา
ใช่ใช่ เขาจะเป็นคนที่ กล้า กล้าที่จะ ออกมาปกป้อง ถ้าถามว่าว่า อ่ะก็คนที่ผมชอบอะครับ แต่ว่า เขาก็ไม่ได้บอกว่า คบกันหรือรักกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าณ ณ ตรงที่เขาทำงานอยู่ เขาก็มีพี่แพรวที่อยู่เคียงข้างเขา ในเมื่อพี่มีความทุกข์ ผมก็อยากให้กำลังใจ มันก็ไม่แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่กล้าค่ะ กล้า กล้าตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วแหละ ว่าจะเจออะไรบ้าง นี่เธอไม่กลัวเหรอดราม่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่
มันแต่มัน
เออไม่กลัวทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็มีคนแบบคอมเมนต์แรงว่าแบบมาเกาะแม่แพรวดังอะไรอย่างเงี้ย หลายคนเขายังไม่รู้ไงว่าซันแบบเป็นทั้งดาราเป็นทั้งแม่
อ๋อ อ๋อ ไม่โดยพื้นฐานครอบครัวเขา เอ่อ หน้าที่การงานเขา ก็มีดีกรีความเป็น นักแสดงของเขา นักร้องของเขา เขามีงาน เขามีแฟนคลับลิเกอย่างเงี้ย ทุกคนก็รู้ ถ้าวงการลิเกเขาจะรู้ว่า เขามีแฟนคลับที่หนาแน่น แล้วมีแม่ยกอะไรที่แบบว่า
ค่ะ
support เขาอยู่แล้ว และครอบครัว เขาก็ไม่ได้เดือดร้อน มัน มันไม่เกี่ยว แต่แพรมองว่าเรา support กันมากกว่า อ่ะเห็นได้ชัดเลยคือตั้งแต่ซันเข้ามา มันก็จะมีกระแสจิ้น และยอดขายตั๋วของเรามันพุ่งขึ้น ขายตั๋วออนไลน์อย่างเราทำโปรเจกต์อะไรก็ตามยอดขายตั๋วเรามันพุ่ง อ่า เหมือนทำของน้องซันอย่างเงี้ย มันก็พุ่ง ทำที่ของแพรวมันก็พุ่งขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันมากกว่า
เหมือนแบบลิเกกับหมอลำมารวมกันแล้วมันก็แฟนคลับก็แบบได้เห็นอะไรใหม่
ใช่ ใช่ เอาอย่างเงี้ยจะถามว่าเกาะ แพรว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันน่ะ เขาเข้ามาผลักดัน ผลักดันในส่วนที่มันเป็นแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาผลักดัน แพรก็ดึงน้องเข้ามา เหมือนมันชูกันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เกี่ยว แพรก็ไม่ได้เดือดร้อนต้องไป
ๆแม่
ไม่จะ
แม่
ไม่จำเป็นต้องไปจิ้นกับใครก็ได้ หรือเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาจิ้นกับแพรก็ได้อะไรเงี้ย เขาก็อยู่ได้ของเขา แพรก็อยู่ได้ของแพรอย่างเงี้ย
แม่แพรวมีเงินเยอะพอที่จะให้ผู้ชายเกาะด้วยเหรอ
อุ้ยยังมีหนี้อยู่ค่ะ มาใช้หนี้ช่วยฉันเถอะเนาะ <laughs> ใช่
อ่าแม่ถามล่าสุดหน่อยที่โพสต์กันไปกันมามันเกิดอะไรขึ้นคะแม่
อ๋อ มันเป็นเรื่องของอ่าน้องเพลง เกี่ยวกับน้องเพลง มันมีดราม่าเกี่ยวกับ ที่เอาไปลงแล้วแบบว่ามันมีคนมาด่าน้องอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เลยมองว่า
จบ
มันน่าจะจบอ่ะมันไม่น่าจะเอา อย่างที่แพรโพสต์บอกว่าที่จริงเรื่องราวที่จะทำ story หรืออะไรมันมีเยอะแยะมากมายโดยที่จะไม่ต้องเอาเรื่องราว ในอดีตที่มันกระทบ อ่ากับใครกับในตัวในตัวน้องอย่างเงี้ยไปเพื่อที่จะให้คน ต้องมามาด่ามาว่าน้องอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ในมุมของเขาอาจจะมองว่าฉันไม่ได้พูดถึงใครนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าในสิ่งที่แสดงออกมามันสื่อถึงใคร แล้วคนก็ด่าใครอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าวง เหมือนเป็นแม่ของน้องคนหนึ่งอย่างเงี้ยแพรก็แพรมองว่ามันไม่ถูกต้องเราก็เลยโพสต์ออกมา ปกป้อง ในมุมของเราบ้างแค่นั้นที่จริงอยากจบค่ะ ไม่อยากโพสต์ ไม่ต้องโพสต์ดีกว่ามาเจอกันเลย มาคุยกันดีกว่าให้มันจบจบดีกว่าเออมาคุยกันเลย
เขาไม่ได้ติดต่อมาเลยเหรอแม่ตั้งแต่แบบโพสต์กันไปมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ได้ไม่ได้ติดต่ออะ
คืออย่างเมื่อคืนเมื่อคืนแม่แพรก็เหมือนฟิวส์ขาดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
คือมันสุดแล้วจริงๆใช่ไหมแม่
ชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
ไม่แพรก็โพสต์แค่นั้นแหละก็ประมาณว่า ก็เราก็สงสารเด็ก เป็นคนที่ไม่รู้อ่ะใครมาด่าเราเราไม่เหมือนเราไม่ค่อยเจ็บเท่ามาด่าคนใน
เขาอาจจะไม่ได้แข็งเขาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งด้วย
ใกล้ชิดเราอะไรเงี้ย ใช่เราไปเจอ อะไรที่แพรก็ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วแหละแต่มันก็มีแบบคนส่งนั่นส่งนี่มาให้ดูใช่ไหมแพรก็มองว่าอุ้ยสงสารเด็กมันเนาะ เด็กอ่ะมันไม่อะไรหรอก เราอย่าไปอะไรกับเขาเลยผ่านแล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ย อ่าในในส่วนเรื่องมันก็ควรจบได้แล้วตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
แล้วแม่ได้ดูที่เขาโพสต์ไหมที่เขาบอกว่าหนึ่งนาทีสิบ
เออ
status
ไม่เห็นค่ะหนูไม่ได้หนูไม่ได้หนูไม่ได้สนใจว่าเมื่อวานก็ทำงานแพรก็ทำงานใช่ไหมแต่ก็มีคนบอกอยู่ แต่ก็มองว่า มันก็ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสนะคะหนูอยากเดินหน้าแพรอยากเดินหน้าอยากทำงานอยากมีชีวิตใหม่ ไม่ได้อยากต้อง ย้อนกลับไปอดีตเดิมๆที่ผ่านมาเราเอาความผิดพลาด ในเรื่องของอดีตมาแก้ไขปัจจุบันให้มันดีแล้วทำมาหากิน เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงองค์กรดีกว่ามันเสียเวลา มันเสียเวลาเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องโพสหรอกมาเจอกันเลยแล้วมาคุยกันดีกว่าว่าจะเอายังไงให้มันจบๆไป
กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนแบบ เราทำอะไรดูมีความสุขหน่อยก็ได้ก็โดนแฟนคลับฝั่งนู้นด่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันยังไงครับ
อะไรนะคะ
เหมือนเราแบบมีความสุขดูมีความสุขแล้วแฟนคลับฝั่งนู้นก็แบบจ้องจะจับผิดเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่รู้นะอันนั้นมันก็เป็นปัญหาของเขาอะ แต่ถ้าแพลวเชื่อนะว่าถ้าแพลว ถ้าแพลวเจอดราม่าหนักๆถ้าแพลวล้ม ล้มไปเลย ไม่ได้ผุดได้เกิดเลยอย่างเงี้ยแพลวคิดว่าเขาน่าจะเลิกด่านะ แต่คือเขาน่าจะเลิกด่านะ เขาน่าจะไม่สนใจ แต่เหมือนแบบเหยียบยังไงมึงก็ยังโผล่หัวขึ้นมาอีกแล้วมึงมันก็หยาบคือมึนแต่อีแพ้วพ้าวนี่จังสิแหม่หรือมันมันใส่เขาว่าเรื่องใดอันนี้อันนี้คือความคิดนะ หรือว่าแบบ มึงก็ไม่ล้มสักทีมึงไม่ตายสักทีอ่ะมึงก็ยังมีงานมึงก็ยังปังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบหมั่นไส้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะอืมแพรก็มองว่าเราก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้เขาอืม
แต่เหมือนที่ผ่านมา
หรือว่าเขาได้ยอดวิวหรือเปล่า
แต่ที่ผ่านมาเราเงียบมาตลอดเลย
ใช่แพรบอกแพรบอกเลยนะว่าทุกวันเนี้ยแพรก็อยากปกป้องตัวเองในส่วนของเราบ้างอ่าอันไหนที่เราผิดพลาดเราแก้ไขแต่ถ้ามันจะไม่จบแพรมองว่ามันควรจบทำมาหากินเอออะไรนักหนาดารงดารากระแสมาแป๊บเดียวหายแล้วแต่แพรวพาเนี่ยปีที่จะเข้าปีที่สองแล้วยังไม่หาย
มันเพิ่งครบรอบหนึ่งปีไปเองแม่
เออใช่ใช่
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบอย่างดาราบางคนบางคู่เขาก็ move on แบบต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช
อันนี้มั่นทำไมแบบมันคาราคาซังอะไรเงี้ย
เหมือน move on เป็นวงกลมไหมแม่
เออไม่เมื่อนั้นในเรื่องของเขาไม่ไม่ไม่นั่นแหละก็คือผ่านไปก็คืออยากให้มันจบแค่นั้นแหละในสิ่งที่แพรพูดก็คืออยากให้มันจบเนาะเอออยากให้มันจบไม่ต้องทำเพื่อแพรหรอกอะไรก็ตามคนที่บอกว่ารักเด็กรักเด็กอ่ะถ้ารักเด็กจริงก็ขอให้มันจบดีกว่า
เขาก็บอกว่า
เพราะเราก็คือแม่ของเด็กถึงจะไม่รักเราไม่เห็นแก่เราก็ไม่เป็นไรขอให้เห็นแก่เด็กเถอะให้มันจบจบไปอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อวานฝั่งนั้นก็บอกว่าเราเอาแม่มาเป็นเกาะสักพักก็เอาลูกมาเป็นเกาะเรารู้สึกไงบ้างกับโพสต์นั้น
เฉยๆนะฉันก็มีฉันก็มีแม่ที่ฉันกล่าวพูดพูดถึงได้อ่ามันทุกคนมันมีเหตุและผลแหละค่ะลูกก็คือลูกเราที่เราเลี้ยงมาเราจะโพสถึงแม่หรือโพสถึงลูกมันก็เป็นสิทธิ์ในพื้นที่เราอืมเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่คนจะคิดคนจะมองว่าจะมองยังไงคือตอนนี้ happy มีความสุขโอเคแค่ว่าอยากจบเรื่องนี้เอออยากทำมาหากินไม่อยากมาไร้สาระ
แล้วเมื่อวานแบบอย่างน้องเพลงเองแบบแม่แพรวได้บอกอะไรน้องไหมแบบกับดราม่าที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ น้องเพลงแพรจะบอกตลอดว่าไม่ต้องอะไรหรอกลูกทำงานไปเถอะสู้ๆนะไม่ต้องคิดอะไรถ้าเรามั่นใจว่าเราอยู่นะตรงนี้เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเราทำงานเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นจบอ่ะ
แม่แล้วมันมีปัญหาแบบเนี้ยแล้วเราจะคุยเรื่องลูกกันได้ไหมอะ
ไม่ต้องอะไร เรื่องลูกเรื่องลูกก็ก็ปกติก็งงเหมือนกันก็ก็คือส่วนมากก็จะทักหาหาป้าหาพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่กับแพรก็คือไม่คือสถานะมันมันไม่ได้เป็นอ่าคนในครอบครัวแล้วเขาก็คือคนอื่นแล้วแพรก็คือคนอื่นสำหรับเขาเขาก็คือคนอื่นสำหรับแพรแต่สถานะที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือแม่ของลูกพ่อของลูกแค่นั้นอ่า มันเขาก็เหมือนน้องในวงการคนหนึ่งณตอนนั้นคือเราอยู่ด้วยกันเราเป็นคนคนครอบครัวใช่ไหมแต่ณณจุดเนี้ยเขาก็คือน้องในวงการคนหนึ่งค่ะ
เอาจริงๆแม่เสียใจไหมแบบว่ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้อะทั้งที่แบบเราตั้งใจให้มันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่เสียใจแล้วรู้สึกรู้สึกโล่งมากกว่า
ความรู้สึกมันเฉยๆไปแล้วหรือว่ายังไง
มันผ่านมาแล้วมันมันรู้สึกโล่งมากกว่านะตอนนี้เรา happy กับปัจจุบันเราเลยรู้สึกโล่งใจโล่งใจมากกว่าใช่
แล้วแม่คิดว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ
เตรียมเตรียมใจอะไรไปไหมเตรียมใจอะไรไปไหม
เออ อะไรก็มาเถอะค่ะมาเถอะเออมันไม่ได้อะไรแล้วตอนเนี้ยเราโฟกัสที่งานเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนแล้วเราไม่ทำสร้างความลำบากให้ใครก็แค่นั้นแหละจบทำทำงาน
อยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมคะแม่
ไม่ค่ะไม่มีไม่มีอะไรก็คือแค่บอกว่าจบเถอะปีหนึ่งแล้วแยกย้ายเออแยกย้ายไม่ต้องไปอะไรกันไปกันมาคือคุยกันให้มันจบจบเถอะอ่าใช่
ถ้าอยากรู้ข้องใจอะไรก็คือมาเจอมาถามได้
ใช่มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อยากให้ต่างคนต่างอยู่ไปเลยตอนนี้อยากให้ต่างคนต่างอยู่ไปเลย
ใช่ค่ะต่างคนต่างอยู่ดีกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอ่า
อย่างแม่อะอย่างดราม่าพี่ดิวยังไงอะแม่ความรู้สึกดราม่าพี่ดิว
ใครนะ พี่ดิวมัน
ดิวธีรพัฒน์
ไม่พูดถึงดีกว่าไม่ไม่พูดถึงไม่พูดถึงปล่อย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 ไป
จบไปแล้วใช่ไหม
เอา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 สั้นๆแพรไม่ได้คิดอะไร
เขาก็ขอโทษแล้วเนาะ
อืมก็มีผู้จัดการทักมาขอโทษเดี๋ยวค่ะผู้จัดการขอโทษแพรไม่ได้คิดอะไรมันไม่ไม่แพรไม่อยากมีประเด็นกับใครอ่ะเออมันอาจจะเป็นเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ให้มันผ่านไปผู้จัดการเขาก็ทักมาขอโทษแล้วอาจจะอะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านไปอะไรเงี้ยใช่
ก็อย่างที่บอกว่าแม่ทำอะไรก็เป็นประเด็นหมดเหนื่อยไหม
นั่ง นั่งเฉยๆก็เป็นประเด็น
แม่ไปมาสเตอร์พีซจะเป็นประเด็นเลย
แมนแมนแมนเออเออนั่นแหละตามนั้นแหละ
รีเพย์อะไรแม่
แม่เห็นว่าจมูกใหม่ปังมาก
<laughs> ใช่
รับทรัพย์หรอ
ก็มันเริ่มจะแบบรัดมันรัดแกนแล้วมันจะเข้าอ่านหกเดือนแล้วอ่าก็โอเคแล้ว
ยังไงบ้างจมูกใหม่งานเข้าเยอะไหมแม่
ไม่รู้เกี่ยวกับจมูกไหมนะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หลังจากที่ทำมามันก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะมันก็โอเคมันก็ปังทั้งงานทั้งอ่าทั้งในประเทศและต่างประเทศอะไรเงี้ยงานบงงานรับเชิญอะไรเงี้ยขายของขายของอะไรเงี้ยก็ก็ปังก็ดีค่ะ happy มันไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยนะตอนเนี้ยใช่แต่แค่แบบนี้แหละถ้าเรื่องนี้จบก็คือชีวิตก็คงจะ happy มากกว่านี้
แล้วคิดว่ามันจะจบไหมแม่
มั้งเนอะ
แม่จบ
อืมนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละน่าจะมันก็ต้องจบแหละเออโตๆกันแล้วอืมใช่ค่ะ
โอเคไหม
โอเค
โอเค